สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโกงเกม Subway นะครับ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะลองใช้เกมแฮกเกอร์ก่อน ดูนะครับ ผมจะโกง เกมแฮก เปิดเกมแฮกเกอร์ขึ้นมาแล้วพิมพ์ตัวเลข ดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ จะเอาเท่าไหร่ล่ะ สมมุติว่า แล้วกัน ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้น ผมมีวิธีง่ายกว่านั้น นี่นะครับ คือวิธีที่ผมจะแนะนำ นี่ครับ ใช้โปรแกรม Lucky Patcher นี่นะครับ กดเข้าไป แอปนี้บางคนก็ว่ามันรูทแล้วถึงจะใช้งานได้ บางคนก็ว่าไม่รูท ผมก็ไม่รู้ เรื่องนี้ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้เข้าไปที่เกม คลิกเข้าไปเกม Subway นี้ แล้วก็กดนี่ครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ Open มั้ง ไม่รู้ แล้วกดนี่ครับ รูปกระแจตัวที่ ตัวที่สองครับ กดเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องติ๊กแล้วครับ มันเลือกให้อยู่แล้ว กดนี่ครับ แล้วก็รอมัน ตัดไปตอนมันเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ ใกล้จะเต็มแล้ว รอมันนิดนึง นี่ครับ เมื่อมันเต็มแล้วมันจะให้คุณเลือกสองอย่าง โอเค รัน กดรันเลย นี่ครับ ผมเข้ามาให้คุณกดที่มีนะครับ นี่ครับ รูปคนคนเดียว ยกโป้ มีนะ เขียนที่มี คลิกเข้าไป นี่ครับ บวก ดูกุญแจผมนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองเก้า ผมจะซื้อ หก หกห้าศูนย์ นะครับ กดเข้าไป รอมันนิดนึง กดแยก นี่ครับ ขึ้นแล้ว ดูอีกทีนะครับ หนึ่ง แปดเจ็ดเก้า กดเข้าไป นี่ครับ เป็น หนึ่งสองห้าสองเก้าแล้ว กดอีก เมื่อกี้ นี่ครับ เป็นหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดเก้า นี่ครับ เป็นหนึ่งสามแปด สองเก้า คุณจะเอาเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับ คุณนะครับ นี่ครับ ลอง โกง ทองบ้าง นี่ครับ มี แปดเก้าหนึ่งสี่ ตัดตัดตัดนะครับ กดซื้อ นี่ครับ เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กดอีก กดไป นี่ครับ เป็นหนึ่งสองห้า นี่ครับ เป็นหนึ่งสาม ซื้อได้จริงครับ จะเอาอะไรล่ะ สมมติว่าจะเอา ตัวนี้ นี่ครับ ซื้อไปเลย นี่ นี่ เอาอันไหนล่ะ นี่ ครับ จะลองเล่นให้ดูว่าเล่นได้จริง ครับ เล่นได้จริง ตายให้ดู จะทำตายดู นี่ครับ ใช้มัน ใช่มัน คนมันรวยช่วยไม่ได้ ใช่มัน นี่ครับ เห็นไหม มันเล่นได้จริง ใช่มัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใช้ได้จริงครับ สำหรับ ลิงก์โหลดโปรแกรม Lucky Patcher ผมจะไว้ในใต้คลิปนะครับ ใครต้องการโหลด ก็เข้าไปโหลดได้ บางคนก็อาจจะรู้แล้ววิธีนี้ บางคนก็ยังครับ ผมมาสอน เพื่อมี ใครบางคนที่ยังไม่รู้ ขอลาละ บาย